สวัสดีครับเรามาเก็บผักกันเลยนะครับชาวโซเชียลอ่ะเจ๊เก็บให้หน่อยมีผักอะไรอย่างนั่ง มีผักอะไรบ้าง ถั่วแดงเขาเรียกถั่วแดงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายเพนเดี๋ยวนะเออ
อันนี้เรียกถั่วแดงจริงเหรอ
ถั่วไอ้นี่ไงถั่วสีม่วงไงถั่วฝักยาวสีม่วง
เอาไปตำเนาะ
เออ
เออถั่วถั่วสีม่วง
อ่าอ่าอ่าโอเค เออเออเดี๋ยว
ในบวบเจ๊ในบวบงู
นี่มาดูดิ
อ่ะ เก็บถั่วไปตำเด้อ ตำใส่ปลาร้า
ว้าว
ใส่ใส่ดู โชว์สิยาย
ฮู้บวบงูครับ
บวบงูครับบวบงูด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 ู อะอากาศเย็นได้เนี่ย
อืมก็ใช่
เย็นไม่เย็นก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวดูดิ
เออ <laughs> แดดออกแล้ววันนี้
เออ แดดออกแล้วนะ
อ่ะ
ผักไซยายยาย
เออนั่นแหละ
อะไรนะ มะระขี้นก
ดูเดี๋ยวข้างในลูกเต็มเลยแดน
ตอนนี้มีมะระขี้นก ไหน
นี่ไง
อ้าวทำไมมะละกอมันสีม่วง ต้องใช้กล้องตัวนี้ถ่ายเออนี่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 
นี่นี่ดู เดี๋ยวเก็บแล้ววันนี้
บวบงูเอาไปแกงใส่หน่อใส่เห็ดบ่ยาย
นี่ นี่นี่นี่ดูมาละสิครับ
เอาไปแกงใส่เห็ดเด้ เอาไปเมื่อวานแกงเห็ดวันนี้แกงหน่อไม้ สลับกล้องสลับกล้อง
เห็นยังไปดูมาละเดี๋ยวยายเผ็ด
อันนี้ใช้กล้องฝั่งนี้
นู่นนู่น
ไอ้เด้อโอ้ดูดูดู โชว์มาละสิยาย
อ่า มาละขี้นกนกตัวใหญ่ <laughs> เออในตู้เย็นเต็มเลยเจ๊เก็บไว้
เออเอามาละไปกินดีกว่า
ดูถั่วฝักยาวเลย
นี่บวบงู
เหรอ
บวบงูเจ๊เอาตะกร้ามาไหมเนี่ย
เอาเหรอ
เจ๊ตะกร้าลงมายัง
ยังไม่ได้เอาอะไรมา
เดี๋ยวไปเอาตะกร้าก่อน
เออ
เดี๋ยวไปเอาตะกร้าก่อนเด้อ
เนี่ยมาดูมาดูข้างในนู่น อืม ไอ้นี่อ่ะจิงจูฉ่ายอ่ะงาม
ดูดอกมันดอกบวบก็สวยนะครับ วันนี้มาเก็บผักไปทำกับข้าว
บอกแกแล้วดู ดู
ลูกใหญ่แล้วเนี่ยยายเลมอน
ดู ยังมันต้องเหลืองเหลืองแดงดูเดี๋ยวเป็นพวงเลยยายเพน
โอ้โหเลมอนสวยมาก มากกว่ายี่สิบลูกเลยยายนี่ ต้น
ไม่ได้เดินลงไปเลย
ต้นนี้มีมากกว่ายี่สิบลูก
เต็มในทุกต้นเลย แต่มันพลาดตรงที่ว่าเราปลูกตรงนี้มันไม่ได้แดดเลยมันโดนต้นไม้บังหมด
เจ๊ก็ย้ายได้ไหม
อย่าไอ้นี่ไง
เอามาดูผัก
โอ้ยผักนี่โดนหนอนลงเหรอ
อันนี้จะเป็นผักไทยเด้ออันนี้ผักไทย
ดูมันมันมันโดนฝนชุ่มไปดูดิพังไปเลย ดู
คะน้า มะละเออมะละเยอะอยู่เด้
ดูมาละดิที่มันคุมหลังโรงเรือน
อ่าฮะ
ลูกห้อย ตรงไปอยู่
นี่ต้องยำปลากระป๋องแล้วครับงานนี้
อ่ะโอเคเดี๋ยวพี่วันไปอาบน้ำก่อน มาดูที่มันยังบอกว่าเอาไว้วันหวยออกมาดูดู เขาบอกว่าแม่ค้าเขา
เลมอนเยอะมากลูกใหญ่มาก เออมาดูต้นมงต้นไม้กันสวยงามที่นี่นะครับ เออมาดู ต้นไม้ใบไม้ อย่างงามเลยนะ อย่างงามเลยนะ ที่นี่เป็นโซนสำหรับเด็กเล่นนะครับ ลูกหลานใครมาที่นี่ จะชอบมุมนี้มากที่สุดเลยเนาะ ก็คือ มุมชิงช้านะครับ มุมนี้เด็กๆจะชอบมากเลย เนาะ ต้นไม้ที่นี่บอนเบิน สวยงามนะครับ เดี๋ยวไปดูดอกไม้กันดีกว่า เช้าเช้าได้ยินเสียง จิ้งหลงจิ้งหรีดร้องไหมครับ เสียงนกร้องเนาะ เสียงนกร้องจิ้งหรีดร้อง ดูนี่ครับ หอมมากๆเลย จำปีอินโดนีเซียนะครับ ส่งกลิ่นหอมในระยะสิบเมตรนะครับ ดอกนี้ก็สวยนะครับแต่ไม่รู้ชื่อว่าดอกอะไร ดูดอกเขาแข็งแรงมากเลย น่าจะมีกลิ่นหอมนะเห็นแมลงมาตอมเยอะ นี่ก็บัวดินนะครับบัวดิน หูช้างด่าง จะพาขึ้นไปดูวิวบนบ้าน พาขึ้นไปดูวิวบนบ้านสวยๆ ไปดูหมอก ที่เขาใหญ่ งามจริงไม่อิงนิยายนะ มุมในฉากนี้สวยนะครับ มองเห็นทิวทัศน์เขาใหญ่งาม โอ้โห ฟ้าคือฟ้าเลยจริงๆ ฟ้าคือฟ้าอยู่เนาะ ข้างบ้านปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะครับ เขาก็จะปลูกพวกมันสำปะหลังอะไรอย่างเงี้ย อ้อยข้าวโพดอย่างนี้นะครับ เนาะ ของข้างบ้านนะ บ้านเราปลูกสัมปปิผสมผสานกัน บ้านเรา อันนี้กล้วยหลากหลายสีนะครับ นี่ของบ้านเราเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ